โอ้กับข้าว
โฮบบายกินข้าวเด้อครับนี่ ได้การต้อนรับ นะครับ แมคโครนะครับจากคุณพ่อนะครับนี่คุณพ่ออะไรนะ
ทวินทวิน
คุณพ่อทวินครับ อยู่บ้าน
โคกหนองหินน่ะ
อยู่ โคกน้องหินครับได้
ตำบลบุกระสัง
ครับ ได้ต้อนรับ นี่กับข้าวกับปลามากมายเลยทีเดียวนะครับต้องขอขอบคุณ
ทอดไข่นี่ทอดไข่นี่
ครับนี่ อ้าวโชว์คนเมืองนอกหน่อยดิ เออ โอ้เป็นอะไรที่ดีมากนะครับจากทีมงานของเราก็น้องเปรถขุดครับแล้วก็
ครับสวัสดีครับผม เพิ่งมาถึงครับผม
ครับ น้องเลี้ยวนะครับ นี่
นี่ประจอมเด้อนี่ประจอมใหม่
พ่อทวิน นะครับ
ครับผม
นี่
สุดรอครับ
สุดหล่อ <laughs> คนขับรถไถนะครับหล่อที่สุดกับเพื่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ได้กับข้าวแบบ บ้านๆนะครับมีผักมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับ ต้มแล้วก็มี ซุกน้อยนะครับนี่เขาเอิ้นอย่างนี่ซุกเล็กบ่ <laughs> ต้ม
ก้อยก้อย
ก้อย
ต้มเปื่อยหรือว่าอีหยังนี่
ต้มเปื่อย
สมเปื่อย
ครับดูดูมีแต่ของแซ่บเลยนะครับนี่ปลาจอมบ่นี่
จอม
โอ้น้ำพริกโอ้หลายโพดเนาะนี่นะครับนี่ก็เก็บมา จากสวนสดๆเลยนะครับนี่ที่คุณพ่อได้ปลูกไว้นะครับ โอเค มา กินข้าวนะครับ ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับผมนี่
อย่าตัวแบบหมกบอกนั่นนั่น
โอเคเลย อืม
ตัวเนี่ย
มองไม่เห็นกี่นาที โอเคเลย ข้าวกันนะครับ มามามา กินด้วยกันครับ แซ่บแซ่บมือนี่แซ่บแซ่บ อืม
กินเด้อนี่ หวานครับหวานมาก โอ้ยชีวิตเลยคู่มัน
โอ้ยจืดชื่นอ๋อ
ที่ทำไม
ตั้งแต่เมื่อเที่ยงนะ ตั้งแต่บ่ายสองอ่ะ
สองเที่ยว
เขาฟื้นแล้ว
ตั้งแต่ หกโมงเช้า ไปกลับก็ สี่ ร้อยโลเนาะ
อืม
ไปไหนไปซื้อโลไปโอ้ไปครับ
ครับ ไปกลับสองเที่ยว
ยิงยาวมาจากแนนคอนกันบ่ รถกู
พร้อมกัน เมืองพล โอ้ยมักหลายได้ผักนี่นี่ครับ นี่บ่ที่เก็บ
ครับ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไปไป
แฟง ฟักแฟง
เออน้ำต่อน้ำต่อ
ฟักแฟงแตงกวา <laughs> วันนี้ได้กินผัก เยอะๆไอ้จวน
อืม จะได้โต
มีแห้งมีแห้ง
จะได้โต
แห้งหลาย
มีแห้งมีแห้ง
บ่มีน้ำมีแห้ง เฮ้ยหมดตึกยึดยักษ์ปลาไว้เด้อ
มีบ้างไงเนี่ย
เฮ้ย
อืม ก็เอา
จำตัว จำไปขึ้นเลย
กินต้มเปื่อย
มานาที
จับตัดต้มเปื่อย ประมวย ประมวย
นับมามาประมาณนาที
อืม อ่ะ
อยากกระท้องนี่นะ
กินหลายๆได้มีแห้งด้าน
ตันยัง
บ่เคยได้ด้านดอก เอารถไถมายัง <laughs> ดันพ่ออันนี้เลย
จับแค่นาที
อืม นี่บอก ยางระเบิดมั้ย
ระเบิดสองเส้นครับมัน ระเบิดสองเส้นนะ
ไปเด้อมันดาว มันดาว
ทำไมทำไมได้กระสอบเลย
มาเปียก ฮะ กาแฟ
ข้าวครับ
เอาแล้ว วันนี้เจริญอาหารครับ อร่อยมากเลยครับ โอเค
กินลูกเดียว
อร่อยอร่อยเยี่ยมมากนะครับ